ผมจะมาทดสอบกล่องประหยัดไฟ ใช้วิธีการทดสอบแบบเดียวกันกับพ่อค้าแม่ค้าที่หลอกขายสินค้าเลยครับ คนที่มันขายกล่องประหยัดไฟก็จะทดสอบแบบนี้แหละครับ ก็คือมันจะวัดกระแสให้ดูอย่างเดียว เพื่อให้เห็นตัวเลขที่มันลดลงแบบชัดๆ คนจะได้หลงเชื่อ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า สิ่งที่มันลดลงคือกระแสไฟฟ้าในระบบ แต่ว่ากำลังไฟฟ้าในระบบยังคงที่นะครับ มิเตอร์ไฟฟ้าของบ้านเราที่ติดตั้งอยู่ตามเสาไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์ไฟฟ้าแบบจานหมุน หรือมิเตอร์ไฟฟ้าแบบดิจิตอล มันทำหน้าที่วัดกำลังไฟฟ้าเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ มันไม่ได้ทำหน้าที่วัดกระแสไฟฟ้านะครับ แต่สิ่งที่มันลดลงที่ผมจะวัดให้ดูเนี่ย มันคือกระแสไฟฟ้า ไม่ใช่กำลังไฟฟ้า เดี๋ยวผมจะใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งวัดให้ดู จะได้เห็นตัวเลขหลาย ๆ อย่าง แต่อันนี้ผมจะใช้วิธีเดียวกับพ่อค้าแม่ค้าที่มันหลอกขายสินค้าเพื่อทดสอบให้ดู ผมจะเสียบกล่องที่มันอ้างว่าประหยัดไฟนะครับ เห็นไหมครับว่ากระแสไฟฟ้าลดลงเกือบครึ่งเลย นี่แหละครับคือจุดขายของคนที่หลอกลวง มันก็จะอ้างว่ากระแสไฟฟ้าลดลงเกือบครึ่งเลยเห็นไหมครับ ช่วยให้เราประหยัดค่าไฟปีหนึ่งหลายบาทเลย มันก็จะอ้างแบบนี้แหละ เพื่อให้คนหลงเชื่อมัน แต่สิ่งที่มันลดลงเนี่ยคือกระแสไฟฟ้า ไม่ใช่กำลังไฟฟ้า โอเคเดี๋ยวผมจะใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งทดสอบให้ดู โอเค เป็นคลิปต่อเนื่องเลยนะครับ อันนี้ผมเอาอุปกรณ์ smart meter มาวัดให้ดู จะได้เห็นตัวเลขชัดเจน ตอนนี้กระแสในระบบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า สอง ตัวเดิมนะครับ แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ smart meter เดี๋ยวผมจะเสียบกล่องที่มันอ้างว่าเป็นกล่องประหยัดไฟเข้าไปที่ปลั๊กพ่วง เห็นไหมครับว่าค่า power factor สูงขึ้น แต่กระแสลดลง กระแสในระบบลดลงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์เหลือประมาณ แปดสิบ มิลลิแอมป์แต่ค่า power factor เนี่ยสูงขึ้นนะครับ แต่กำลังไฟฟ้าเนี่ยคงที่นะครับ เมื่อกำลังไฟฟ้าคงที่เนี่ย มันก็ทำให้เราจ่ายค่าไฟเท่าเดิมครับ เพราะว่าสิ่งที่มันลดลงก็คือกระแสไฟฟ้า ไม่ใช่กำลังไฟฟ้า แต่มิเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่เสาไฟฟ้าหน้าบ้านเราเนี่ย มันทำหน้าที่วัดกำลังไฟฟ้าเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมง มันไม่ได้ทำหน้าที่วัดกระแสไฟฟ้านะครับ ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ กล่องที่มันอ้างว่าประหยัดไฟไม่ช่วยประหยัดไฟนะครับ ยังจ่ายค่าไฟเท่าเดิมนะครับ เพราะว่ากำลังไฟฟ้าเนี่ยมันยังคงที่ โอเคนะครับ ไม่ต้องไปซื้อมานะครับ กล่องประหยัดไฟไม่ได้ช่วยประหยัดไฟนะครับ